หอยเนาะหอยเนาะหอยเนาะ <laughs> สวัสดีครับพี่ๆวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ตอนแรกนึกว่าเลี้ยงปอมเมเรเนียน ที่ไหนได้ฉันเลี้ยงปวกเหรอเนี่ย <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขันว่าน้องแต่ฮักก็ให้เบิ้งแค่ว่าแต่ฮักกับพ่ออย่าไปหารับน้องมาเลี้ยงเพราะว่าโอ้ยแต่ละมือแต่ละวันนี่โอ้ยปวดเหตุกุมหาดจากตอนแรกการทำความสะอาดบ้านในแต่ละวันที่มีสีข้าวอยู่นั้นก็ต้องทำทั้งวี่ทั้งวันด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วพูดเหมือนทำเองเลยนะเปล่าไม่ได้ทำแม่ทำป้าทำจ้า <laughs> แต่พอมันมีไอ้เต้าบ้งขน2 ชิ้นมึงเรียกมาเป็นชิ้นเหรอ <laughs> ใช่แล้วแต่พอมีเจ้าบ้งขน2 ชิ้นเข้ามาในบ้านการทำงานบ้านจากที่มันเป็นเรื่องเกือบจะง่ายอ่ะมันก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายอีกต่อไปอีก <laughs> ให้พี่ๆดูจากคลิปนี้และตัดสินเลยว่าการเอาบ้งขนเข้ามาอยู่ในบ้านมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากจริงๆเพราะว่าน้องค่อนข้างจะ sensitive ต่อเสียงเครื่องดูดฝุ่น <laughs> มันจะมา sensitive ต่อเสียงเครื่องดูดฝุ่นได้จังไดแม่มึงหยิบไม้กวาดขึ้นมาเสียงไม้กวาดปะทะลมมันกระโดดกัดไม้กวาดแม่มึงแล้วบักเก่ง <laughs>
อะชิบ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 ยายจ๋ามาเล่นกันเถอะยายจ๋ามาเล่นกันเถอะหนูดีใจมากเลยค่ะที่หนูได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านหลังนี้เพราะว่าตั้งแต่หนูเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ที่นี่ก็กลายเป็นสวนสนุกของหนูไปเลยค่ะจนล่าสุดพี่ๆแก๊งหมาป่าพี่ข้าวเหนียวพี่ข้าวเจ้าพี่ข้าวสวยพี่ข้าวสากต้องหนีมุดหัวซุกหัวซุนเข้าไปอยู่ในห้องลุงเก่งแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปหนูนี่แหละจะเป็นจ่าฝูงเอง
สงสารสีข้าวเหมือนกันนะครับพี่ๆเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่ๆจะไม่เห็นสีข้าวในคลิปนี้สีข้าวเนี่ยหนีเข้าไปอยู่ในห้องเก่งเก้งหมดแล้วนะครับเรียกตัวเองว่าเก่งเก้ง <laughs> ทีพี่ๆยังเรียกแบ่งแบงค์ได้เลยอ่ะเพราะว่าผมจะต้องเอาสีข้าวเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องผมน้องๆเขาไม่ได้นอนเลยเพราะไอ้เต้าบ้งขนเนี่ยมันกวนแบบกวนทั้งวี่ทั้งวันเลยพี่ๆลำพังแค่บ้งขน secret ของเราเนี่ยจะต้องแอบไปมุดไปนอนตามใต้ผ้าห่มผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้หลับในแต่ละวี่แต่ละวันแต่พอไอ้เต้าน้ำตาลไปอยู่กับพี่ๆก็ไปกวนพี่ๆเหมือนกันนะ
มันจะมา sensitive
<laughs> เสียงยายยงเสียงยายยงสลับเสียงก่อน <laughs> มันจะมา sensitive ต่อเสียง <laughs> เสียงยายยงแบบก็เท่าเนี่ยเอาล่ะจะมา sensitive ต่อเสียงเครื่องดูดฝุ่นได้ยังไงพี่ๆเพราะว่าไม้กวาดไม่มีเสียงเลยน้องก็ยังมีความแบบโดดกัดนู่นนี่นั่นเด้อ <laughs> แสดงว่ามันไม่ได้เป็นที่เครื่องเสียงเครื่องเสียงอะไรก็บอกว่าเครื่องดูดฝุ่นมันก็บอกไปสิว่าเครื่องดูดฝุ่นแสดงว่าไม่ได้เป็นที่เสียงเครื่องดูดฝุ่นหรอกมันเป็นที่นิสัยของไอ้เต้าบ้งขนสีขาวนั่นเองนะพี่ๆ
ไม่น่ารักตะมุตะมิเหมือนไอ้เต้าบ้งขน secret ของเราเลย
อุ้ยเสียงเปลี่ยนเนาะ <laughs> ก็บ้ง secret ของเราน่ารักจริงๆอ่ะพี่ๆดูสิตะมุตะมีมากเลยนะพี่ๆคือสองตัวเอกลักษณ์และนิสัยต่างกันมากเลยอ่ะดูสีขาวมันดื้อมากแต่ไอ้เต้าบ้งขน secret อ่ะน้องน่ารักน้องไม่ได้มีปัญหากับใครเลยน้องอยู่ร่วมกับพี่ๆได้น้องไม่กัดแม้กระทั่งเครื่องดูดฝุ่นน้องไม่กัดไม้กวาดแล้วดูดิตอนนี้ขณะที่ยายกำลังถูพื้นอยู่นะดูสีขาวมันกำลังแบบมันซุกมันซน
แต่ไอ้เต้าบ้งขนสีน้ำตาลของเรานั้นก็นอนเรียบร้อยดุจดังเป็นผู้ดีมาเกิด
ขอสรุปในท้ายคลิปนี้เลยว่าฉันไม่ได้เลี้ยงปอมเมเรเนียน ฉันกำลังเลี้ยงปวก <laughs> แต่ว่าเป็นซอมบี้ปวกด้วยนะ ไม่ใช่ปวกธรรมดาเป็นซอมบี้ปวกจิ๋ว <laughs> เพราะฉะนั้นคลิปนี้ใครที่เห็นว่าน้องน่ารักอยากจะรับน้องมาเลี้ยงคิดดีๆ มันดีแต่คิดดีๆอีกทีสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปแล้วนะพี่ๆ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe วุ่นวาย สตอรี่ Channel แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ